เพื่อนๆครับ ดูลูกชายผมมาหาผมอีกแล้ว วันนี้น้องขาวมานะ น้องขาวมาแย่งที่น้องดำครับ เพื่อนๆดู <laughs> แต่ก่อนไม่ให้จับนะ ทุกวันนี้ให้จับแล้วครับ เจ้าขาวให้จับแล้ว นอนลูกนอนเอเอหลับตาลูกหลับตา ดูน่ารักมากเลย ตัวนี้เขาจะมีขาว ขาวสลับดำนะครับ เขาจะมีพี่น้องกับน้องดำอ่ะ วันนี้เจ้าขาวมาแย่งที่ครับเพื่อนๆดู <laughs> ยอมให้จับแล้วนะเนี่ย รักหนูนะ เดี๋ยวพ่อจะดูแลหนูนะครับนะ ให้หนูโตแล้วก็ดูแลตัวเองได้ ตอนนี้ก็เข้าสามเดือนกว่าแล้วมั้งเนี่ย สองพี่น้องเจ้าดำกับเจ้าขาวเนี่ย หลับตาครับลูกนอน เอ๊ะ ยอมให้จับครับเพื่อนๆ แต่ก่อนไม่ยอมให้จับนะ เดี๋ยวนี้เล่นได้แล้ว หิวก็ออกมา วันนี้ก็ได้อาหารเม็ดมาฝาก นอนครับลูกนอนนอน พ่อจะดูแลหนูนะ ให้หนูโตแล้วก็ดูแลตัวเองได้ก่อน เดี๋ยวพ่อมีตังค์พ่อจะเอาหนูไปฉีดยาทั้งพี่ทั้งน้อง เดี๋ยวไปจับแม่ด้วย เอาแม่ไปฉีดยาด้วย ตอนนี้แม่กำลังท้องอยู่ แม่ท้องไม่รู้จะคลอดวันไหนอีก โอ้ย จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย ลูกผม เขามีอาการเหมือนหวาดระแวงอยู่นะครับเพื่อนๆ เจ้าขาวเนี่ย หวาดระแวงผมอยู่นะ แต่ก็ยอมให้จับนั่นแหละ เดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวจะเอาไปฉีดยา น่ารัก จะมีขาว นอนลูกนอนนอนนอน กินแล้วก็นอนแบบความสุขมากเลยนะเนี่ย <laughs> รักหนูนะ รักหนูนะครับนะ นอนลูกนอน ให้พ่อมีโชคมีลาภนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะซื้อบ้านให้หนูอยู่นะลูกนะ จะเอาหนูไปฉีดยานะครับนะ นอนลูกนอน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  มาแย่งที่พี่ดำนะเนี่ย <laughs> มาแย่งที่ มาแย่งที่เจ้าดำ